มันไม่มี format เอ็ม พี โฟร์ อีกแล้ว ให้คลิกซ้ายลงมามองหาเลย เราจะทำการ render กับโปรแกรม encoder อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ .เอ็ม พี โฟร์ วิธีการ render เป็น เอ็ม พี โฟร์ ก็ง่ายๆครับ เราจะทำการ render กับโปรแกรม encoder อีกทีหนึ่ง ก็มา selection คลิกซ้ายนะครับ ที่ composition ที่เราต้องการจะ render ออกไป การ render ก็แปลว่าการ export ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือ export ออกมาเป็นวิดีโอก็ตาม เราจะใช้คำว่า render แทน ไปที่คำว่า composition นะครับ แล้วกด add to render queue เนี่ยครับ เราจะเห็นคำว่า render เลย แบบนี้ เนี่ยครับ มันคือการ export ให้คลิกซ้ายตรงนี้นะ ตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะ บรรทัดล่าง บรรทัดที่สองเนี่ยคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันไม่มี format เอ็ม พี โฟร์ อีกแล้ว ให้คลิกซ้ายลงมามองหาเลย เพราะฉะนั้นเราจะกด cancel ไปนะครับ แล้วก็มา selection ที่ composition ที่เราต้องการจะ render ออกไปนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วไปที่คำว่า composition คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มองหาคำว่า add to Adobe Media Encoder Queue คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ
yodsornrai
รอสักแป๊บหนึ่ง เครื่องมันก็จะประมวลผลละ แล้วโปรเจกต์นี้จะถูกโยนเข้ามาในโปรแกรม Encoder อีกทีหนึ่ง นี่มันก็จะมาแล้ว ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้นามสกุล เอช จุดสองหกสี่ นะครับ อันนี้คือไฟล์นามสกุล เอ็ม พี โฟร์ ที่ดีที่สุด วิธีตั้งค่าก็มาตรงนี้ครับ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตรงนี้ มองหาคำว่า เอช สองหกสี่ นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ย ครู setting ไว้ก่อนแล้วว่านามสกุลเนี้ยมันจะได้คุณภาพประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น preset ที่ครูเซตไว้ ถ้าใครสนใจวิธีเซตก็ไปดูวิดีโออีกตัวหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ .เอ็ม พี โฟร์ ในช่องนี้ก็จะเป็นไฟล์ output file นะครับ ก็คือเลือกที่อยู่ไฟล์ที่ต้องการจะ render นะครับ ครูก็จะเลือกเป็น desktop แล้วก็กด save ไป เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาที่คำว่า play ปุ่ม play ตรงนี้ มันจะมีคำว่า start queue คลิกซ้ายไปครับ เครื่องก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ render ให้เราดู เนี่ยเสร็จละ เนี่ย status ของเราก็จะเป็น done ทีนี้เนี่ยเรามาลองเช็ควิดีโอกันครับ ให้คลิกซ้ายที่ตรงนี้นะ output file คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มันก็จะโชว์ให้เราเลยว่าวิดีโอเราอยู่ตรงนี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ